สวัสดีครับ เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับ ตอนนี้ผมอยู่หลังเวทีนะครับ ซึ่งวันนี้เราทำการแสดงที่ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะสู่คือเก่าครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีฝนนะครับทำการแสดงปกติ นะครับ ผมขอบพระคุณดาวทั้ง 15% นะครับ จาก 111,111 ดวง ตอนนี้ 16,847 ดวงแล้วนะครับ ใครมีดาวก็ช่วยปลดปล่อยมาหน่อยนะครับผม ครับพี่น้องหนองกี่พี่น้องนครราชสีมาช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะฮะเห็นปุ่มกดแชร์ก็ช่วยกดแชร์ครับเห็นปุ่มกดไลค์ก็ช่วยกดไลค์ครับ บอดแสบบอลูกชิ้นยืนกินแสบครับผม จนว่าปวดขา นั่นแม่ของไงเอามาเอามา เดี๋ยวได้ครับพี่น้องเฮ็ดนี่กัน เอามันใส่ยาก กดแชร์กดไลค์นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่า อะไรให้ฟังนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ พอได้ จริงๆมื้อนี้ได้นอนเต็มอิ่มเด้บ่เมื่อยปานใดตอนแรกว่าสิมาไลฟ์สดพอดี พี่สาวนะฮะเพิ่นมาคุยงานนำ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะซึ่งมือแรงหมอลำใจเกินร้อยเขาทำการแสดงปกตินะครับ หลายคนมีความกังวลเพราะว่าเห็นช่วงบ่ายฝนตกนะครับ อันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับทำการแสดงปกติน้องๆแดนเซอร์ก็แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อย นะครับเพื่อที่จะมอบความสุขกับพี่น้องบุรีรัมย์นะครับงานนี้ถือว่าเป็นงานแรกเลย นะครับในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ของเฮา นะครับ อาพรนั่นเสียงลงให้นะ กดแชร์ครับผมแชร์ครับ 3,100 ท่านครับมาแล้วครับผม 3,100 ท่านมื้อนี้ผมยังบ่ทันได้แต่งหน้าครับเพราะว่าแสดงปกติเลยสคริปต์ปกตินะครับ แต่มื้อนี้พิเศษเสียวลำซิ่งขึ้นก่อนในประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับ มื้อนี้มืดเร็วจังหน่อยเพราะว่ามันฝนตก แต่ตอนนี้คือฝนหยุดแล้วนะครับ ทำการแสดงปกตินะครับผม กินเพื่อในเด้อลูกชิ้นลูกชิ้นยืนกิน เอื้อยเพิ่น ซื้อมาให้ฮะ แจกกันทั้งวงเลย ยืนกินจนว่าปวดขา อันนี้มาแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าง่วงนอน มื้อนี้ บ่มีงานกลางวันครับแต่ว่าผมก็นอนแต่เช้าเนาะมื้อเช้าก็นอนตั้งแต่6 โมงก็มาตื่นเที่ยงแล้วก็บ่หลับเลยครับนี่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่นอนน้อยอยู่แล้วนะครับ ฝนตกบ่ายบ่ตกครับผมมาเด้อครับ ฝนหยุดแล้วครับผม แสดงเหมือนเดิมนะครับแชร์แล้วใครยังไม่กดแชร์ช่วยกดแชร์หน่อยนะครับขอบคุณดาวนะครับผมขอบคุณดาว350 ดวงนะครับขอบพระคุณพี่วาเลนไทน์นะครับกำลังใจนะครับพี่ชายครับผมส่งดาวมาให้50 ดวงขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีค่ะน้องบอยปังๆนะคะใครยังไม่เข้ากลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดวันเกิด26 มิถุนายนนี้รีบเลยนะครับ วันนี้ก็คนกับเขาหลายนะครับเป็นพันเลย นะครับเดี๋ยวพี่น้องสิถามามือนั่นพร้อมกันเนี่ยมันสิบ่ทันนี่ครับ ถามามือนั่นพร้อมกันมันสิดึงคนเข่าบ่ทันมีแอนด้วยครับผมมีแอนด้วยเดี๋ยวไว้ เพิ่นก็ต้องไปแล้ว เดี๋ยวผมมัน ปักหมุดกันเด้อ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ